ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบ เรื่องหลอน ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
เรื่องราวในคืนนี้คือ ห้องพักหนึ่งสามหนึ่งสาม กับเสียงโทรศัพท์ที่ไม่มีใครรับโปรดฟังให้ดี เพราะบางครั้งเสียงที่ดังมาอาจไม่ใช่สัญญาณจากโลกนี้ ผมย้ายมาอยู่คอนโดเก่าแห่งหนึ่ง ชั้น สิบสาม เป็นชั้นที่เงียบผิดปกติ และห้อง หนึ่งสามหนึ่งสาม ถูกปิดตายมานับสิบปี ทุกคนบอกว่าเจ้าของห้องเดิมคือหญิงสาวที่ถูกพบเสียชีวิต โดยโทรศัพท์ยังคาอยู่ที่หู และเธอยังคงโทรออกจากห้องนั้นอยู่เสมอ แม้จะไม่มีสัญญาณใดๆ คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาจากห้อง หนึ่งสามหนึ่งสาม เกรียง เกรียง เสียงนั้นดังต่อเนื่องและซ้ำซาก ผมตัดสินใจเดินไปที่ประตูห้อง หนึ่งสามหนึ่งสาม และผมเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ด้านหลังประตู ผมได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา เหมือนเธอต้องการจะสื่อสารกับใครบางคน ผมนำโทรศัพท์มือถือ แนบกับประตูห้อง หนึ่งสามหนึ่งสาม ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น มันเป็นสายเข้าจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ผมกดรับสาย และสิ่งที่ผมได้ยินคือเสียงกระซิบที่แหบพร่าและเย็นเฉียบ ช่วยรับสายฉันที แล้วสายก็ตัดไป เงาของผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความเงียบที่หนาแน่น ผมย้ายออกจากคอนโดนั้นทันที แต่ผมยังคงได้รับสายเข้าจากเบอร์ที่ไม่รู้จักอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ผมรับสาย ผมจะได้ยินเสียงกระซิบเดียวกันนั้น หญิงสาวคนนั้น เธอต้องการให้ใครสักคนรับสาย เพื่อที่เธอจะได้บอกความจริงของการเสียชีวิตของเธอ ข้อคิดสุดท้ายคือ ในความโดดเดี่ยว บางเสียงเรียกอาจนำไปสู่ความตาย ไม่ใช่การช่วยเหลือ นี่คือเรื่องราวของบ่อน้ำร้างกับผ้าถุงสีแดง ความเศร้าที่ถูกกักขังใต้น้ำ และอย่ามองลงไปในที่มืด เพราะคุณอาจถูกเชื้อเชิญให้ลงไปเป็นเพื่อน หมู่บ้านของเรามีบ่อน้ำร้างกลางป่า ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านเชื่อว่าที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่ง ผูกคอตายแล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้น เพราะผิดหวังในความรัก และศพของเธอก็ยังคงอยู่ในบ่อน้ำนั้น ทุกคืน คุณจะได้ยินผ้าถุงสีแดงลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ เป็นสัญญาณเตือนว่า อย่าเข้าใกล้บ่อน้ำนั้นเด็ดขาด คืนหนึ่ง ผมกับเพื่อนไปพิสูจน์ที่บ่อน้ำ เราเห็นผ้าถุงสีแดงลอยอยู่เหนือน้ำจริงๆ มันลอยนิ่งๆ ไม่ขยับเลย ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากบ่อน้ำ มา เล่นน้ำด้วยกันไหม เสียงนั้น หวานแต่ก็เย็นเฉียบจนขนลุก เพื่อนคนหนึ่งของผม ชื่อว่าทอม กำลังเดินเข้าไปใกล้บ่อน้ำอย่างช้าๆ เหมือนถูกสะกดจิต ผมดึงทอมกลับมาทันเวลา แต่เมื่อผมมองไปที่บ่อน้ำ ผมเห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งกำลังโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ผมยาวสยายและมีสาหร่ายพันรอบตัว ใบหน้าของเธอซีดขาว และเต็มไปด้วยความเศร้า แล้วเธอก็ยื่นมือออกมาจากบ่อน้ำ มือที่เย็นเฉียบและมีรอยเชือกบาด เหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ แต่ความจริง เธอต้องการแค่เพื่อน เราวิ่งหนีไปจากบ่อน้ำนั้นทันที แต่เราไม่เคยลืมใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าของเธอเลย หญิงสาวคนนั้น เธอต้องการเพื่อนที่จะจมน้ำตายไปกับเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องเหงาเพียงลำพังในบ่อน้ำร้างนั้นอีกต่อไป ข้อคิดสุดท้ายคือ ความรักที่ผิดหวังทำให้วิญญาณไม่สามารถไปสู่สุคติได้ และมันจะตามหาคนรักคนใหม่เสมอ
เรื่องเล่าในคืนนี้คือคืนเช่าห้องพักรายวันกับนาฬิกาที่หยุดเดิน จงระวังเพราะเวลาที่หยุดลงอาจหมายถึงชีวิตที่จบลงของใครบางคน ผมเช่าห้องพักรายวันในโรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง บนผนังมีนาฬิกาแขวนเก่าๆเรือนหนึ่งที่หยุดเดิน อยู่ที่เวลาตีสามสิบเก้านาที ผมพยายามปรับนาฬิกาให้เดินใหม่ แต่ทันใดนั้น นาฬิกาก็หยุดเดินอีกครั้งที่เวลาเดิม ผมรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ไม่อยากให้เวลาเดินต่อไป กลางดึก ผมสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงเคาะดังมาจากหัวเตียง ก๊อก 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 มันดังมาจากกำแพงที่ติดกับหัวเตียง ทันใดนั้น นาฬิกาที่หยุดเดินอยู่ก็เดินขึ้นมาอีกครั้ง แล้วหยุดลงที่เวลาตีสามสี่สิบนาที ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามจะสื่อสารกับผมผ่านทางนาฬิกา ผมลุกขึ้นเปิดไฟและมองไปที่นาฬิกาที่หยุดอยู่ ผมสังเกตเห็นว่าที่พื้นใต้เตียงมีรอยเปียกเล็กๆ คล้ายน้ำตาไหลออกมาจากใต้เตียงทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูผมว่า อย่า ดู นาฬิกา ผมรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องทันที โดยไม่หันกลับไปมองเลย ผมทราบภายหลังว่าห้องพักเลขที่นี้ เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมในเวลาตีสามสี่สิบนาที ทุกครั้งที่แขกคนไหนเข้าพัก เธอจะพยายามเดินนาฬิกาให้ถึงเวลาที่เธอเสียชีวิต เพื่อที่จะได้มีคนรับรู้ความจริง ข้อคิดสุดท้ายคือ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในความมืด จะถูกเปิดเผยเมื่อเวลาที่กำหนดไว้มาถึง และเธอจะทำซ้ำตลอดไป
เรื่องเล่าในคืนนี้คือ กระจกโบราณที่สะท้อนใบหน้าอื่น คุณมั่นใจหรือว่าคนที่คุณเห็นในกระจกเป็นตัวคุณจริงๆ ผมได้กระจกโบราณบานหนึ่งมาจากตลาดนัด มันเป็นกระจกเงาที่มีขอบไม้แกะสลักอย่างสวยงาม และมีตำนานเล่าว่า กระจกทุกบานมีวิญญาณสิงอยู่ แต่กระจกบานนี้มันไม่ได้สะท้อนแค่ภาพของผมเท่านั้น แต่บางครั้งมันจะสะท้อนใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ผมเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่ผมมองกระจก ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นจะซ้อนทับอยู่บนใบหน้าของผม ใบหน้าของเธอดูซีดขาวและมีรอยช้ำ เหมือนเธอถูกทรมานมาอย่างหนัก คืนหนึ่ง ผมกำลังส่องกระจก ทันใดนั้น ใบหน้าของเธอก็ยิ้มอย่างช้าๆ เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมตัดสินใจนำกระจกไปทิ้ง แต่เมื่อผมกำลังจะเดินออกจากห้อง ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูผมว่า อย่าทิ้งฉันไว้ ผมมองกลับไปที่กระจก และผมเห็นใบหน้าของผมเองกำลังปรากฏขึ้นมา แต่ใบหน้าของผมนั้นดูซีดขาวและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เหมือนผมกำลังถูกแทนที่ด้วยวิญญาณของเธอ ผมวิ่งหนีออกมาจากบ้านทันที และผมไม่กล้าส่องกระจกอีกเลย ภายหลังผมทราบว่า ผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นภรรยาของผู้ก่อตั้งกระจกคนนั้นเอง เธอถูกสามีฆ่าตายในห้องนั้นเอง และเธอก็ยังคงสิงสถิตอยู่ในกระจก เพื่อรอเหยื่อคนใหม่ที่จะมาแทนที่เธอ ข้อคิดสุดท้ายคือ ความงามของวัตถุโบราณ อาจซ่อนความมืดมิดของวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้
เรื่องเล่าในคืนนี้คือ บ้านไม้ริมทางรถไฟ กับเสียงหัวเราะยามดึก เสียงหัวเราะที่ไร้ความสุข อาจเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน ผมเช่าบ้านไม้เก่าริมทางรถไฟ มันเป็นบ้านที่ถูกทิ้งไว้มานานนับสิบปี ทุกคนบอกว่าเจ้าของบ้านเดิมเป็นหญิงสาวที่ถูกรถไฟชนเสียชีวิต เพราะเธอพยายามจะฆ่าตัวตาย และเธอจะยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคืน คุณจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบามาจากห้องนอนชั้นสอง กลางดึก ผมได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากห้องนอนชั้นสอง ฮึฮึเสียงนั้นหวานแต่ก็เย็นเฉียบจนขนลุก ผมตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง และผมเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าต่าง ผมได้ยินเสียงกระซิกแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากห้อง มาหัวเราะด้วยกันไหม เสียงนั้นเหมือนเธอต้องการจะชวนผมให้มาอยู่เป็นเพื่อน ผมวิ่งหนีลงมาจากบ้านทันที แต่เมื่อผมมองกลับไปที่หน้าต่าง ผมเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าของเธอมีรอยแผลที่รุนแรงจากการถูกรถไฟชน และเธอกำลังยิ้มให้ผม ทันใดนั้น เสียงหวูดรถไฟก็ดังขึ้นมา ปูน เพียงครั้งเดียว และเธอก็หายไป เหลือไว้เพียงความเงียบที่หนาแน่น
ผมย้ายออกจากบ้านนั้นทันที แต่ผมยังคงได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาอยู่เสมอ ผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร แต่เธอต้องการเพื่อนที่จะหัวเราะไปกับเธอ ข้อคิดสุดท้ายคือ ความสุขที่จบลงด้วยโหกนาฏกรรม จะยังคงวนเวียนอยู่ ในรูปแบบของเสียงหัวเราะที่น่ากลัว เพื่อรอคอยเพื่อนร่วมชะตากรรม
เรื่องเล่าในคืนนี้ คือ โรงเรียนอนุบาลเก่า กับเสียงเพลงที่ไม่ควรมี เสียงเพลงที่คุ้นเคย อาจนำพาคุณไปสู่โลกที่ไม่มีวันกลับ ผมเป็นยามกะกลางคืนในโรงเรียนอนุบาลเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานนับสิบปี ทุกคนบอกว่าที่นี่เคยมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเสียชีวิตจากการถูกทำร้าย และเธอจะยังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ทุกคืน คุณจะได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคยมาจากห้องเรียนชั้นสอง คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงเพลงเปียโนดังมาจากห้องเรียนชั้นสอง เสียงนั้นไพเราะแต่ก็เศร้าสร้อยมาก ผมตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง และผมเห็นเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่หน้าเปียโน ผมได้ยินเสียงร้องเพลงแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากห้อง หนู อยากกลับบ้าน แล้ว เสียงนั้นเหมือนเธอต้องการจะบอกผมให้ช่วยเธอ ผมมองลอดหน้าต่างเข้าไป ผมเห็นใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าของเธอซีดขาวและมีรอยช้ำ เหมือนเธอถูกทรมานมาอย่างหนัก ทันใดนั้น เธอก็หันมามองผม และเธอก็ยิ้มให้ผม เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมรีบวิ่งหนีออกมาจากโรงเรียนทันที ผมลาออกจากงานทันที แต่ผมยังคงได้ยินเสียงเพลงเปียโนแผ่วเบาอยู่เสมอ เด็กผู้หญิงคนนั้น เธอไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร แต่เธอต้องการความยุติธรรมสำหรับสิ่งที่เธอได้รับ ข้อคิดสุดท้ายคือ ความบริสุทธิ์ที่ถูกทำลาย จะยังคงเรียกร้องความยุติธรรม และจะตามหาใครสักคนที่จะช่วยเธอได้
เรื่องเล่าในคืนนี้คือ ภาพถ่ายงานศพกับแขกที่ไม่รู้จัก จงระวัง เพราะบางครั้ง แขกที่ไม่ได้รับเชิญ อาจมาจากโลกที่แตกต่างกัน ผมไปร่วมงานศพเพื่อนคนหนึ่ง และถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆหน้าโลงศพ เมื่อเรากลับมาดูรูปในกล้อง ภาพถ่ายทุกภาพมีพวกเราอยู่ครบ ยกเว้นภาพเดียว ภาพที่เราถ่ายรวมกันหน้าโลงศพ มันมีคนเกินมาหนึ่งคน เป็นผู้หญิงใส่ชุดดำยืนอยู่ข้างๆโลงศพ ซึ่งไม่มีใครจำได้ว่าเธอเป็นใคร เราพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่มีใครรู้จักเธอเลย ทันใดนั้น เราสังเกตเห็นว่าที่ใบหน้าของเพื่อนที่เสียชีวิตในโลงศพ มีรอยยิ้มที่น่าขนลุก ปรากฏขึ้นมาในรูปถ่าย เหมือนเขากำลังมีความสุขที่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเยี่ยม และใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างช้าๆ เราตัดสินใจลบรูปนั้นทิ้งทันที แต่เมื่อเราตรวจสอบดูอีกครั้ง รูปนั้นกลับปรากฏขึ้นมาอีกครั้งใน memory card ในวินาทีถัดมา ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเราว่า อย่า ลบฉันออกไป เสียงนั้นเหมือนเธอต้องการจะอยู่กับเรา และเธอจะอยู่ในรูปถ่ายนั้น เพื่อคอยดูเรา เราต้องนำรูปไปทำพิธีขอขมาและเผาทิ้ง เพื่อให้เธอไปสู่สุคติ ภายหลังเราทราบว่า ผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นคนรักเก่าของเพื่อนที่เสียชีวิต เธอเสียใจมากจนไม่ยอมให้เขาจากไป และเธอจะยังคงตามติดเราไปทุกที่ เพื่อรอเหยื่อคนใหม่ที่จะมาแทนที่เธอ ข้อคิดสุดท้ายคือ ความผูกพันที่ไม่ได้ถูกปลดปล่อย จะยังคงตามหลอกหลอนผู้ที่เกี่ยวข้อง และเธอจะอยู่กับคุณตลอดไป
เรื่องเล่าในคืนนี้ คือ โรงพยาบาลร้าง กับพยาบาลชุดขาว จงระวัง เพราะบางครั้ง ผู้ที่ควรช่วยชีวิตคุณ อาจเป็นผู้ที่จะพรากชีวิตคุณไป ผมกับเพื่อนไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ทุกคนบอกว่าที่นี่มีวิญญาณของพยาบาลชุดขาวที่เสียชีวิตจากการถูกผู้ป่วยทำร้าย และเธอจะยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ทุกคืน คุณจะได้ยินเสียงเรียกหาดังมาจากชั้นสอง คืนหนึ่ง ผมเดินตรวจที่บริเวณทางเดินชั้นสอง ผมได้ยินเสียงเรียกหาดังมาจากด้านในห้องพัก ช่วย ด้วย ช่วย ฉัน ที เสียงนั้นแหบพราและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมไม่ได้เป็นหมอ แต่เสียงนั้น เรียกซ้ำๆด้วยความสิ้นหวัง และผมรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบ ที่ข้อเท้า เหมือนมีมือของใครบางคนกำลังเอื้อมมาจับ ผมวิ่งหนีออกมาจากห้องพักทันที แต่เมื่อผมหันกลับไปมอง ผมเห็นเงาร่างพยาบาลชุดขาวกำลังยืนอยู่หน้าประตู ใบหน้าของเธอซีดขาวและมีรอยช้ำ เหมือนเธอถูกทำร้ายมาอย่างหนัก ทันใดนั้น เธอทำท่าทางเหมือนกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูผมว่า อย่า ทิ้ง ฉัน ไว้ นี่ ผมกับเพื่อนวิ่งหนีออกมาจากโรงพยาบาลทันที ภายหลัง ผมทราบว่าพยาบาลคนนั้น เธอถูกผู้ป่วยที่เธอรัก ทำร้ายจนเสียชีวิต และเธอจะยังคงเรียกหาใครสักคนที่จะเข้ามาช่วยเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป ข้อคิดสุดท้ายคือ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จะยังคงกักขังวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย และเธอจะตามหาผู้ที่ช่วยเธอได้เสมอ เรื่องเล่าในคืนนี้ คือ โรงพยาบาลร้าง กับพยาบาลชุดขาว จงระวัง เพราะบางครั้ง ผู้ที่ควรช่วยชีวิตคุณ อาจเป็นผู้ที่จะพรากชีวิตคุณไป ผมกับเพื่อนไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ทุกคนบอกว่าที่นี่มีวิญญาณของพยาบาลชุดขาวที่เสียชีวิตจากการถูกผู้ป่วยทำร้าย และเธอจะยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ทุกคืน คุณจะได้ยินเสียงเรียกหาดังมาจากชั้นสอง คืนหนึ่ง ผมเดินตรวจที่บริเวณทางเดินชั้นสอง ผมได้ยินเสียงเรียกหาดังมาจากด้านในห้องพัก ช่วย ด้วย ช่วย ฉัน ที เสียงนั้นแหบพราและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมไม่ได้เป็นหมอ แต่เสียงนั้น เรียกซ้ำๆด้วยความสิ้นหวัง และผมรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบ ที่ข้อเท้า เหมือนมีมือของใครบางคนกำลังเอื้อมมาจับ ผมวิ่งหนีออกมาจากห้องพักทันที แต่เมื่อผมหันกลับไปมอง ผมเห็นเงาร่างพยาบาลชุดขาวกำลังยืนอยู่หน้าประตู ใบหน้าของเธอซีดขาวและมีรอยช้ำ เหมือนเธอถูกทำร้ายมาอย่างหนัก ทันใดนั้น เธอทำท่าทางเหมือนกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูผมว่า อย่า ทิ้ง ฉัน ไว้ นี่ ผมกับเพื่อนวิ่งหนีออกมาจากโรงพยาบาลทันที ภายหลัง ผมทราบว่าพยาบาลคนนั้น เธอถูกผู้ป่วยที่เธอรัก ทำร้ายจนเสียชีวิต และเธอจะยังคงเรียกหาใครสักคนที่จะเข้ามาช่วยเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป ข้อคิดสุดท้ายคือ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จะยังคงกักขังวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย และเธอจะตามหาผู้ที่ช่วยเธอได้เสมอ
เรื่องเล่าในคืนนี้คือ รถแท็กซี่ผีกับป้ายที่ไม่มีอยู่จริง จงระวัง เพราะบางครั้งการเดินทางสุดท้ายของคุณอาจไม่มีวันสิ้นสุด ผมกำลังยืนรอรถแท็กซี่ ในคืนฝนตกหนัก ทันใดนั้นมีรถแท็กซี่คันหนึ่ง จอดรับผม มันเป็นรถแท็กซี่เก่าๆ ที่มีกลิ่นอับชื้นแปลกๆ คนขับเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดดำ และเธอไม่พูดอะไรเลย ผมบอกปลายทางที่ผมต้องการไป แต่เธอขับรถไปในทางที่ผมไม่คุ้นเคย ผมเริ่มรู้สึกกลัว และพยายามจะลงจากรถ แต่รถแท็กซี่ก็ขับไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น ผมเห็นป้ายข้างทางที่เขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความตาย ป้ายนั้นดูเก่าแก่และมีรอยเลือดแห้งๆติดอยู่ ผมหันไปมองคนขับรถ และผมเห็นใบหน้าของเธอ ใบหน้าของเธอซีดขาว และเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนเธอถูกฆ่าตายในรถแท็กซี่คันนี้ ผมตัดสินใจกระโดดลงจากรถทันที แต่เมื่อผมวิ่งหนีไป รถแท็กซี่คันนั้นก็ขับตามผมมาอย่างช้าๆ ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า จะไปไหนอีก เสียงนั้นเหมือนเธอต้องการจะชวนให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อน และเธอจะขับรถตามผมไปทุกที่ เพื่อรอเหยื่อคนใหม่ที่จะมาแทนที่เธอ ผมไม่กล้าขึ้นรถแท็กซี่อีกเลย ภายหลังผมทราบว่าผู้หญิงคนนั้น เธอเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ถูกฆ่าตายในรถคันนั้น และเธอจะยังคงวนเวียนอยู่ในรถแท็กซี่ เพื่อรอเหยื่อคนใหม่ที่จะมาแทนที่เธอ ข้อคิดสุดท้ายคือ ความโดดเดี่ยวบนถนนที่มืดมิด อาจนำพาคุณไปสู่การเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และคุณอาจกลายเป็นผู้โดยสารคนถัดไป